ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี้เกิดหยังขึ้นครับ บอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อ ลาวก็บอกว่า ถ้าการเซิงแล้วมีแฮง มันมีความสุข บอสบิ๊กจะลองมันอีกครั้ง สักครั้งในชีวิตนี้ แต่รู้สึกกลัวจัง ป๊าด พี่น้องนะครับ ลาวโพสต์แบบนี้เกิดหยังขึ้นครับ FC เนี่ยแห่คอมเมนต์ครับ ถืกใจหลายครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีน้องๆ ในทีมนะครับ ครูจูนี่นะครับ ก็บอกว่า เอาแล้วไง แอบเล่นเฟซบุ๊กข่อยนะครับ อีกคนหนึ่ง น้องสแตมบอกว่าหานะครับ ส่วนพี่โจ ยมนินทร์บอกว่า เฮ้ย ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ มีแต่คนแบบตกใจนะครับว่าบอสบิ๊กโพสต์แบบนี้เรื่องอะไรนะครับ แล้วก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ บางคนก็บอกว่า ข่อยอยากเป็นผู้นั้นเด้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า วาสนาผู้ใดน้อนะครับ ส่วนน้องวรุษนะครับ บอกว่าเอาแล้วนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า งงนะครับ น้องน้ำตาลบอกว่างงนะครับ น้องลีโอบอกว่า จึ๊กจึ๊ก ซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเอานะครับ ท่านนี้ก็บอกว่านั่นไงนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไผเล่นเฟซนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าบอกบอสแน่ ดึกๆ ห้ามเล่นเฟซเด้อนะครับ พี่น้อง ป๊าดนะครับ มีแต่ FC ตกใจนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่า นั่นไง ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ส่วนน้องอ๋อมแอมนะครับ ก็เข้ามาโพสต์คือกันครับพี่น้อง บอกว่าหัวเราะนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง หลังจากบอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ มีแต่คนขำนะครับ แล้วก็หัวเราะ แล้วก็เข้าไปแซวเนี่ยเยอะมากนะครับ พี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ เราเนี่ยบ่ได้บอกนะครับว่ายังไงนะครับ พี่น้อง บอสบิ๊กบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แต่ว่าเราอาจจะโพสต์เล่นขำๆ หรือไม่ หรือว่าอาจจะสื่อถึงใครหรือเปล่า อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกันรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ